ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่าง คลิปนี้มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ซี บี อาร์ ไอ แก้ไข ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ครับตัวนี้ครับ อาการ ติดแล้วเบาไม่นิ่ง เบาดับ เร่งไปสุดสะดุดครับ เบื้องต้นทำการตรวจเช็ค เปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนหัวเทียน เติมน้ำยาล้างหัวฉีด เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คความเรียบร้อยทุกอย่าง ก็ยังไม่หายครับ รถคันนี้วิ่งได้ เห็นไหมครับ สองหมื่นกิโลนะครับ อาการติดสะดุดนะครับ เบาดับ ไปก่อนนะครับ นี่รอบเครื่องครับ นะครับตัวรอบเครื่องครับ เร่ง บางครั้งก็ดับครับบางครั้งก็เร่งก็สะดุดบางครั้งก็ไม่ขึ้นนะครับ นะเสียงเครื่องเดินอย่างนี้เลยครับ มาดูปัญหากันนะครับอ่า ต้องแก้ไขแล้วมาตรวจสอบด้วยด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์อีกไปกันนะครับ ดับไปก่อนเนี่ย <laughs> ตอนนี้เข้าต้องเข้าโหมด ซี บี อาร์ นะครับถึงจะเข้าได้โอเค อยู่พารามิเตอร์นะครับ มาดู ที่รอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องแล้วก็ดูเนี่ยปัญหานะมาดูตรงนี้ ที พี นะครับนี่มันจะขึ้นค้างครับ สามจุดห้า เบาสุดนะครับ สามจุดห้า เร่งไม่ได้เร่งเลย ดูครับเราไปเร่ง นะครับ เร่งสุดนะครับ เจ้า ที พี นะครับ นี่ครับ อาการ เบาสะดุดสะดุดนี่ครับ ตัวนี้ครับ ที่มีปัญหาเนี่ย ด้านล่างนะครับนี่ครับผมครับอย่างนี้ครับ ครับ จะต้องทำการเปลี่ยนก่อนนะครับ ถึงจะหายครับ นะครับเครื่องเดินอย่างนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ